แม่ทำน้องตื่นเหรอ โอ้ยแม่ทำน้องตื่น หยิบโทรศัพท์ค่อยๆหยิบโทรศัพท์จะมาถ่ายแบบ ยิ่งระวังอ่ะ ยิ่งระวังยิ่งเสียงดังตื่นเลย โทรศัพท์หล่น สรุปโทรศัพท์หล่น น้องตื่น ตูดใหญ่เนี่ย ตูดใหญ่ของแม่นะ โอ้ยปิดขี้เกียจ ปิดขี้เกียจ ค่อยๆไถไปเรื่อยๆ ค่อยๆไถไปเรื่อยๆ แล้วจะกระโดดหนีแม่ เล็บยาวมากเลยลูก เล็บยาวไวอะหนูอะ คือถ้าเล็บยาวไวนี่คือสังเกตได้เลยนะ การเจริญเติบโตไวมากเหมือนคนอะ เล็บยาวไวก็การเจริญเติบโตไว ตัดไปไม่กี่วันยาวอีกแล้ว เหมือนเสือชีต้าเลย ย่องย่องจะย่องไปไหนนะฮะ ย่องย่องหาที่ย่องนั่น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  ย่องย่องหมอบหมอบอย่างเงี้ย ดีดดีจังเลยนะ ดีดปิ้วเลยนะเนี่ย ดีดหนีหายไปเลยเนี่ย หมอบหมอบแล้วก็คันคานอย่างเงี้ย ไว้ใจไม่ได้